สุตตะมานะ คือไปอธิบายต่อจากอรรถกถาข้างบนน่ะ อธิบายต่อจากอรรถกถาข้างบนฎีกา ส่วนมรรคฎีกาก็จะเป็นพวกรูปวิเคราะห์นะ รูปวิเคราะห์ต่างๆ ฎีกาแห่งชรังคสูตรนั้นว่าเข้าไป ในที่นี้ เป็นประโยครูปวิเคราะห์นะเป็นประโยครูปวิเคราะห์รูปสำเร็จคือทักขิณา อ่าเพราะนั้นใส่อะไรเข้ามาเป็นประธาน ใส่อะไรเข้ามาเป็นประธานตัวเนี้ย ต้องใส่สัมปัตติ ใส่สัมปัตติอะไร
โย
วัดเทนติเป็นพหูพจน์
โย สัมปัตติโย
สัมอะไรเข้าไป
สัมปัตติโย
นะสัมปัตติโย ประธานนี่คือประธาน ใส่ประธานมาไม่ใส่ประธานมากินปอ เออ <laughs> อันนี้แปลออกแปลออกอ่ะต่อไปแปลออกนะ อืม นะสมบัติทั้งหลายย่อมพอกพูนทักขันติว่าพอกพูนนะ
อืม อืม
พอกพูนนะ เพราะทักขาเนี่ยท่านกลัวจะแปลไม่ออกท่านเลยอธิบายด้วยคำว่าวัดเทนติ เทนติคืออะไร แปลว่าอะไร นะ
เหตุกะไหม
แปลว่า
เป็นเหตุกะให้เจริญ
ให้เจริญ
วุฒิวุฒิมันจากวุฒิวัฏวุฒิ
ให้เจริญ
เดียวกัน นะ
ให้เจริญ
ให้เจริญ
ผู้เจริญ
เจริญ
แต่นั่นจะแปลว่าเจริญอ่าแปลว่าเจริญเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้าขันติแปลว่าอะไร ท่านกลัวจะไม่รู้ว่าถ้าขันติแปลว่าอะไรท่านอธิบายด้วยคำว่าวัฏเทนติเพราะฉะนั้นวัฏเทนติเพราะฉะนั้นถ้าขันติต้องแปลว่า
ไม่รู้
เพิ่มพูน
โอ้ยยากขนาดนั้นเลยเลย
ลืมแล้ว
ฮะ
เพิ่มพูนเหรอ
ลืม เพิ่มพูนไหมคะอาจารย์
พอกพูนใช่ไหมเจ้า
เอ้าก็ท่านใส่ทักขันติมานะท่านกลัวจะนักศึกษาจะแปลไม่ออกท่านเลยอธิบายด้วยคำว่าวัฏเทนติวัฏเทนติแปลว่าอะไร
เจริญ
แปลว่าเจริญเพราะฉะนั้นทักขันติต้องแปลว่าอะไรเนี่ย
เพิ่ม เพิ่มแบบ
แปลว่าเจริญเจริญนั่นแหละ
แหม ให้มันสองตัวแปลไม่ออกทั้งสองตัวแหละ
เออก็แปลว่าเจริญนั่นแหละ เออ แต่ในที่นี้แต่ว่าแต่ว่าสนามหลวงค่านิยมถ้าเส้นศัพท์แบบนี้นะ ท่านจะให้ไม่ให้แปลเหมือนกันนะ อ่าท่านจะไม่ให้แปลมาถ้าคัมภีร์ใหญ่ๆนะเวลาคัมภีร์ใหญ่ๆเวลาแปลน่ะแปลพร้อมกันเลยเนี่ยแปลว่าเจริญเลย อ่าเพราะว่าถ้าขันติเนี่ยอธิบายด้วยคำว่าวัฏเทนติ วัฏเทนติแปลว่าอะไรนะถ้าขันติก็แปลแบบนั้นแหละ อืมเพราะฉะนั้นในคัมภีร์ใหญ่ๆก็จะแปลว่าเจริญเลยนะแปลเจริญครั้งเดียว
อืม
เจริญครั้งเดียว แต่ในที่นี้เป็นสนามหลวงเราต้องแปลให้ครบ เพราะตัวนี้แปลว่าเจริญแล้วนะลักษณะของคำว่าเจริญนะมันมีคำว่าอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องแปลว่าพอกพูน เข้าใจไหม สมบัติทั้งหลาย ย่อมพอกพูนคือว่าย่อมเจริญ ด้วย ธรรมชาตินั้นเพราะเหตุนั้น ธรรมชาตินั้นจึงชื่อว่าทักขิณา เข้าใจไหม อืม เพราะเหตุนั้นเอ่อเพราะเหตุนั้นธรรมชาตินั้น จึงชื่อว่าทักขิณาเอตาเอตา อืมเอตา แปลได้ไหมเป็นรูปวิเคราะห์
โยกธัมมชาติโย
ก็แปลว่าทักขิณาแปลว่าอะไรก็แปลว่า ธรรมชาติที่เป็นเหตุให้สมบัติพอกพูน นะเพราะนั้นใครต้องการสมบัติพอกพูนเยอะๆก็ต้องทำไง ต้องถวายทักขิณาหรือเปล่า <laughs> เออเป็นเรื่องธรรมดานะสมบัตินะสมบัติพัสถาน ถ้าอยากได้ก็ต้องรู้จักถวายทาน อืม ถวายทานถวายทานให้แก่ใครเดี๋ยวข้อยี่สิบเดี๋ยวท่านก็จะอธิบาย เริ่มตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปจนถึงนู่นพระเจ้านู่น นะ ถามว่ามีผลอย่างไรเดี๋ยวท่านก็จะบอกว่ามีผลมีผลต่างกันนะมีผลต่างกันเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านจะอธิบายอยู่ที่ข้อยี่สิบข้างหน้านู่น อันนี้สิบสามแล้ว นะได้ไหมเพราะฉะนั้นต้องใส่สาเข้ามา ใส่อะไรเข้ามาสาสาโยกอะไรมา เอตาโยก ธรรมชาติยานะแล้วก็ใส่ธรร มะ ชาติ ให้เป็นอิทธิลิง นะให้เป็นอิทธิลิง
พระอาจารย์
หืม
และเรารู้ได้ไงว่ามันจะโยกไอ้สัมปัตติโยอะ
ฮะ ก็นี่พระหูพจน์นี่ไง
สัมปัตติโย
อ่า
เราดู
เพราะว่าทักขิณาเนี่ยมันเกี่ยวกับสมบัติ
โอเค
เออมันเกี่ยวกับสมบัติเกี่ยวกับทาน
อ๋อค่ะ
นะเพราะพวกทานพวกนี้มันก็คือสมบัติแต่ว่าในที่เนี้ยนะ อ่าในที่เนี้ยมันทักขันติเนี่ยทักขันติวัฏเทนติเนี่ยมันเป็นพหูพจน์เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็ต้องใส่เข้ามานะ
โอเค
นะใส่เข้ามาพระสัมปติโยเนี่ยสมบัติทั้งหลายย่อมพอกพูนคือว่าย่อมเจริญด้วยธรรมชาตินั่น เพราะเหตุนั้น
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินั้นจึงชื่อว่าทักขิณา เพราะฉะนั้นคำว่าทักขิณาเวลาแปลต้องแปลว่าธรรมชาติที่เป็นเหตุเป็นเหตุออกมาจากตัวนี้ ที่เป็นเหตุให้เจริญพอกพูน เป็นเหตุให้อะไรเจริญพอกพูนเป็นเหตุให้สมบัติเจริญพอกพูน เข้าใจไหมเวลาเขาแปลจริงๆอะ ถ้าทักขิณาแปลแปลว่าอะไรนะทักขิณาแปลว่าอะไรแปลว่า
ธรรมชาติ
สภาวะสภาวะหรือว่าธรรมชาติที่เป็นเหตุให้สมบัติพอกพูน แปลเป็นกรณสาธนะ นะออกมาจากตัวนี้กรณสาธนะนะตัวนี้ เพราะทักขิณาหมายถึงใครไม่ได้หมายถึงสมบัติแต่หมายถึง เอตายะ เป็นตัวขยายใครในคาถาเอาเป็นตัวขยายใครในรูปวิเคราะห์ ไม่ได้เป็นตัวขยายของสมบัติไม่ได้แต่เป็นตัวขยายของเอตายะ เพราะทักขิณาหมายถึงเอตายะเอตายะยกอะไรมา ทักขิณาก็ขยายตัวนั้นแหละ คือสำเร็จรูปมาแต่ตติยาวิภัตตินี่นี่เป็นตติยาวิภัตติ รูปสำเร็จคือสำเร็จมาแต่ไหนสำเร็จมาแต่รูปตติยาวิภัตติข้างในรูปวิเคราะห์ ได้ไหม สมบัติทั้งหลายย่อมพอกพูนคือว่าย่อมเจริญ ด้วยธรรมชาตินั่นเพราะเหตุนั้น ธรรมชาตินั้นจึงชื่อว่าทักขิณา ทักขิณาแปลว่าอะไรแปลว่า ธรรมชาติที่เป็นเหตุให้สมบัติพอกพูน คืออะไรท่านอธิบายว่าคือบุญ ที่สำเร็จด้วยการบริจาค มะยังแปลว่าสำเร็จ นะมะยังแปลว่าสำเร็จห้ามแปลว่าเรานะ อย่าไปแปลว่าเรานะมะยังนะ ไม่ใช่มะยังพันเตนะมะยังตัวนี้แปลว่าสำเร็จ ภาษาไทยชอบแปลว่าไม้ใช่ไหม ทานามัยศีลไมย ภาวนาไมย คำแปลคำศัพท์คำว่าไมในที่นี้แปลว่าสำเร็จนะ สำเร็จด้วยการบริจาค และไทยธรรมอันเป็น อุปกรณ์
ของ
แห่งบุญนั้น ตะต้องโยกบุญข้างหน้ามา ตะตรงนี้ต้องโยกบุญข้างหน้ามา อ่า แต่ทุปกรณโตอกรณภูโตเนี่ยตัดบทเป็นตังแล้วก็อุปกรณภูโต นะ มีสระอุช่วงหลังอาเทศนี่ก็หีบมาเป็นทะ ด้วยอะไรด้วยมัทาสรี <laughs> ยังจำได้ไหม แสดงว่าลืมหมดแล้ว มาต่อไปอีก ไปได้ไหม แต่ว่าในคำว่าทักขินานี้ ท่านประสงค์เอาเทยธรรม แสดงว่าทักขินาตัวเนี้ย นะทักขินาตัวเนี้ยผู้เจ้าหมายเอาอะไรผู้เจ้าเอาเทยธรรม อืม เทยธรรมนะก็คือเป็นผู้เป็นตัวที่เป็นต้นเหตุให้อะไรนะ ให้สมบัติเจริญ <laughs> ต้องสละเทยธรรมออกไปก่อนสมบัติทั้งหลายถึงจะเจริญเพราะสมบัติทั้งหลายมันเป็นผลของ ทาน เออ ต้องการให้สมบัติมันเดินทางมาหามันก็ต้องสละของตัวเองไปก่อน
<chuckles>
นะต่อไปอีก อันนี้ตัวนี้เป็นประโยคกรรมนะเป็นประโยคกรรมเพราะฉะนั้นเวลาแปลแปลเป็นกัดธรรมดาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอิทะตัวนี้ต้องโยกคำมาโยกคำว่าทักขินามา นะก็ในคำว่าทักขินานี้ จะใส่แล้วก็มาท่านจะใส่ใส่ ท่านจะใส่นะ ท่านจะใส่ใส่ใส่อะไรเข้าไปใส่ทักขินาใช่ไหม อืม ใส่ทัก
ที่ทักขิณาติ
ขิ นาติ
ติ
ปเท
ในบทว่า
เวลาใส่ใส่เข้ามานะก็
ในบทว่า
ในคำว่าทักขินานี้ ต้องใส่เข้ามานะ
ไหนเอา
ท่านหมายเอาเทยธรรม นะท่านหมายเอาเทยธรรมทักเทยธรรมโมอธิเปโตนะท่าน ท่านประสงค์เอา เทยธรรม เอาต่อไปอีกตัวนี้เป็นบทตั้งอ่าตัวบทตั้ง บทตั้ง บทตั้งเพราะมันมีกี่บทมีสองบทเพราะฉะนั้นตัวที่ต้องเปิดอิติของบทตั้งก็ต้องเป็นปะทานังใส่เข้ามาตัวนี้ก็เป็นเลขใน ข้างหลังก็ใส่ตามระเบียบอิติ อัตโถ ใส่เข้ามา หลายบทว่าอิโต อุทิเตนะ ได้แก่หรือแปลว่าหมายความว่า อันเกิดขึ้นแล้วแต่นานี้
จ้ะ
เพราะนั้นอะไร อุทิเตนะท่านกลัวจะแปลไม่ออกท่านก็เลยอธิบายด้วยคำว่าอุปันเนนะ แปลว่าเกิดขึ้นแล้ว เพราะนั้นอุทิเตนะเนี่ยแปลว่าเกิดขึ้นแล้วนะ ท่าน บางทีอาจจะแปลว่าอันตั้งขึ้นแล้วนะอุทิเตนะอันตั้งขึ้นแล้วนะแต่ที่จริงแล้วท่านอธิบายด้วยคำว่าอุปันเนนะแปลว่าเกิดขึ้นแล้ว แล้วอีโตโยกศัพท์อะไรมาท่านก็โยกศัพท์มาให้
เขตตก
อีโตเขตโตแต่นานี้ เห็นไหมอันเกิดแล้วแต่นานี้ นี่แหละลักษณะพิเศษของเอ่อ ฎีกา เพราะอะไรเพราะอรรถกถาเอาแค่อีโต <laughs> เอาแค่อีโตนะแต่ไม่รู้อีโตมันคือศัพท์ว่าอะไรนะฎีกาท่านก็เลยใส่ศัพท์นั้นมาให้จะได้รู้ชัดเจนไปเลย นะ เห็นไหม ต่อไปอีก อันนี้ก็เป็นรูปวิเคราะห์ต่อไปก็เป็นรูปวิเคราะห์เหมือนกันราโคเป็นประธานราโคเป็นประธาน ประโยคนี้เป็นประโยคกรรมดูได้เป็นประโยคกรรมก็คือเป็นวิ นิยติเนี่ยเป็นยะปัจจัยในอันกรรมนะลงที่เป็นกรรมเพราะฉะนั้นราคะเนี่ยมันกำจัดไม่ได้
ถูก
นะราคะมันเป็นกำจัดไม่ได้มันต้องเป็นสิ่งที่ถูกกำจัดไป อ่าใครเป็นคนกำจัดไปก็ใส่
ราคะสมุจเฉท
ใส่ใครมานะ อืม ราคะ
ย่อมถูก
อืมอันท่านย่อมกำจัดได้ ด้วยธรรมนั่น เพราะเหตุนั้นธรรมนั้น อ่าใส่เข้ามา เอเตนะโยกอะไรมาโยกธรรมโมมาโยกธรรมะมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องใส่เป็นธรรม โอ้ยไม่ใช่ธรรมโมสิ อืม เห็นไหม ราคะ ย่อมถูกกำจัดไป ด้วย ธรรมนั่น เพราะเหตุนั้นธรรมนั้นจึงชื่อว่าทาราคะวินโย นะแปลว่าธรรมที่เป็นเหตุ กำจัดราคะ ธรรมที่เป็นเหตุให้ท่านกำจัดราคะไปได้อะไรก็ว่ากันไป ได้แก่อะไรนะท่านอธิบายมาเพิ่มเติมได้แก่ปฏิปทา อันเป็นเหตุ เข้าอันเป็นเหตุเข้าไปตัดราคะ ท่านใช้คำว่าสมุจฉิตสมุจเฉทะเลยเนี่ยสมุจเฉทิกาเลยเนี่ยสมุจเฉทิกาแปลว่าตัดขาด ตัดขาดเลยเนี่ย ตัดให้สิ้นเลยเนี่ย ได้ไหมอันนี้เป็นบทสรุปนะเป็นเป็นบทสรุปนะ ราคะนิวนะราคะวินโยมันคืออะไรก็คือปฏิปทา อันเข้าไปตัดราคะอันเข้าไปตัดราคะ อันเข้าไปตัดราคะให้สิ้นเลยเนี่ยตรงเนี้ยนะ ไปได้ไหมอันนี้รูปวิเคราะห์รูปวิเคราะห์สองวิเคราะห์แล้วนะเป็นกรณะสาธนะทั้งคู่ อ่าอันนี้เป็นกัตตุรูปกรณะสาธนะ ส่วนลาโคตัวนี้เป็น กัมมรูปกรณะสาธนะ เป็นเครื่องกำจัดกิเลส ต่ออีกเพราะเหตุนั้นเอาดีกาดีกาเป็นคนพูดเพราะฉะนั้นอาหะต้องเป็น พระอรรถกถาจารย์ต้องใส่อะไรเข้ามาอรรถกถาจริโย ใส่อรรถกถาจารย์เข้ามา อืม เนี่ยต้องใส่อรรถกถาเข้ามาตัวนี้เป็นเลขใน นะเพราะเหตุนั้นหรือว่าด้วยเหตุนั้น นะเพราะเหตุนั้นหรือว่าด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์ จึงกล่าวอาหารเดี๋ยวตรงนี้นะจึงกล่าว ว่า ราคะวินยะปฏิปทังปฏิปนาไม่ต้องแปลนะไม่ต้องแปล อืม อันนี้เป็นคำของพระอรรถกถาจารย์ ข้อที่สิบสามได้ไหม